สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเรามาพบกันเป็นคลิปที่สองของเย็นวันนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นล้ออีกหนึ่งตัวนะครับที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับจากลูกค้าที่ใช้รถโตโยต้าห้ารูมาตรฐานพวก Camry อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อโตโยต้าอัลพาร์ด นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับก็คือเป็นตัวไฮบริดเลยตัวท็อป นะครับล้อตัวนี้หายากนะถ้าคุณไปเบิกใหม่ที่ศูนย์วงหนึ่งนะวงละเกือบ หนึ่งหมื่น บาท นะครับล้อตัวนี้มีล้อปลอมหลอกขายนะครับต้องระวังนะครับแต่ว่าร้านเราซื้อผ่านร้านเราสบายใจนะครับคือร้านเรารับประกันของแท้ นะนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับเมตาโตโยต้านะครับชัดเจนนะ นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ดออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้า นะครับล้อตัวนี้ผลิตปีหนึ่งเจ็ดนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับสิบเจ็ด November นะ นะครับก็เรียกได้ว่าตรงปีนะครับตัวนี้ล้อประมาณปีหนึ่งเจ็ดนะครับก็คือรุ่นท้ายๆของเขาแล้วนะครับก่อนที่จะเป็นตัว Camry ตัวใหม่ นะครับล้อตัวนี้เป็นสเปคห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับหรือเขาเรียกกันสั้นๆว่าห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับก็คือหน่วยเป็นมิล นะครับหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับของรูน็อตนะครับจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งโดยประมาณ นะครับอ่าเอาติดอะไรพวกนี้จะเป็นห้ารูร้อยนะครับมันจะห้ารูเหมือนกันแต่ไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบสี่มันก็จะใส่กันไม่ได้ นะครับเป็นต้นนะคุณลูกค้าสนใจนะครับจะนำไปใส่รถรุ่นไหนของโตโยต้าถ้าไม่มั่นใจทักมาหาเราได้เดี๋ยวเราแนะนำให้นะบอกงบประมาณมาก็ได้ถ้างบไม่ถึงเดี๋ยวผมก็มีตัวอื่นสวยๆลองไปแนะนำให้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ